เอาครับวันนี้ ภารกิจแต่เช้าเลยครับ ขึ้นรถมาพร้อมเรียบร้อย พาแม่ไปหาหมอ วันนี้ภารกิจพาแม่ไปหาหมอนะครับ คุณมาสิงโตเอ้ย รู้หน้าที่รู้หน้าที่นี่ พอดีไม่มีกล้องโกโปรเหมือนเขานะครับ ก็เลยเอามือถือจับมาถ่ายเฉยๆป้าเสด็จแม่ไปหาหมอ แขวว่าดีแขวว่าดี เออแขวว่าดีกินเขาว่าได้ ตอนนี้ แปดเก้าโมง แปดโมงสี่สิบห้าโดยประมาณนะครับอากาศก็เย็นๆหน่อยหนึ่ง มาดูกันว่าสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บไหม ก่อนหน้านี้นี่โอ้โหกึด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 ไม่ไปไหนนะครับเอาลองดู เอ้ย รถมันแรงอ่ะ อย่าดับอย่าดับ อย่าดับอย่าดับ นะกุญแจ
ไป
ไปกันเลย ภารกิจโอ้
บ่ต้องถ่ายดอก
ไปแล้วครับ
เออจับจับบ่บ่ได้จับ บ่มีจับโทรศัพท์อะ
เราคือว่าจับให้
จับหยัง จับโทรศัพท์อะ
ว่าไทย
เออ
ไปแล้วโอ้ย กินข้าวหลายคนเป็นตาแซ่บแต่
ไปอนามัย เออ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ เก้าโมงแล้วบางคนยังเพิ่งกินข้าว อ๋อ รถลาวิ่งวุ่น โอ้นางขวัญขายยังเนี่ย อันนี้ร้านขาย
ขายหมากไม้
ขายมังใหม่
กล้วยขาย
ข้างหน้าขายปิ้งไก่นะครับข้างหน้าควันกุ้มๆอยู่ปิ้งไก่นะครับ
เชือก
เออเอาไว้ให้เด้อใหม่หนึ่ง ครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นปั๊มน้ำมันซ้ายมือ มีคลินิกข้างหน้าด้วย แต่เขาเช่าเฮดหรอติแม่ เขาก็เอาป้ายนี้
ต้องมาก
ถัดไปก็จะเป็นไก่ย่างวิเชียรนะครับ แต่คนขายชื่ออะไรไม่รู้ แต่เป็นไก่ย่างวิเชียร อ่า ถึงอนามัยแล้วนะครับ
ร้านให้
ฮะ
ร้าน
รถไถมาหาหมอเองนี่รถไถเนี่ย
หมอนัด หมอนัดเบาหวานไม่ดี เมื่อบัด
หมอนัดเบาหวาน
นั่นมันบอกมากครับ
อ่ะ ถึงแล้วนะครับอนามัยนะครับ อ่ามีเด็กลูกเล็กเด็กแดงมาหาหมอนะครับ เราก็จะจอด โอ้คนหลายคนหลาย เราก็จะจอดตรงหน้า
ตอนนี้ละ
อนามัยก่อน เออถึงแล้วถึงแล้วอนามัยอนามัยหนองจะบก ฮะ ไปฟิงแดดรถ แม่บอกไปฟิงแดดหรือผุนรถหรือสัน
อืมที่ดีเลยวะ
อนามัยครับ
รถคนยางมาได้
โอเคนะครับ